ครับผมอุ้มรักนะฮะ วันนี้ก็มาสัมภาษณ์คุณเดียนะครับผม นักร้องนำ Empty Glass Means Nothing นะฮะ
สวัสดีครับผมเนี่ยเราวางกระป๋องกันนะ
สวัสดีครับผม ครับ อย่างนี้แหละดิบๆ
แค่นี้แหละครับอ๋อโถ่
แค่นี้ฮะ แค่นี้ฮะ เปิดรายการ
ไม่ได้พูดอะไรหยาบๆเลยไม่มันเลย
อ่ะ พูด
ไม่พออะไรพี่ เป็นมือกลองรับนะ
สามสี่
Taste so Talk วงนี้ก็ชื่อวงว่า Empty Glass Means Nothing นะครับ ดนตรีที่เล่นจริงก็เป็นแนวแนว Metal นี่แหละครับ Metal แล้วก็แต่ดนตรีมันจะเป็นแบบ metalcore ที่มีความเป็นเขาเรียกว่าไงอะ Southern ครับ Southern ก็จะเป็นกลิ่นอายของดนตรีฝั่งถ้าเป็นฝั่งอเมริกาก็จะเป็นฝั่งพวกทางใต้ จะเป็นแบบดนตรีแบบจะมีความเป็น Southern จะแบบ Southern มันจะมีความกีตาร์มันจะแตกต่างครับพี่โอ๊ตแตกต่างกันยังไง
ครับ แตกต่างกันยังไงมัน
riff riff กีตาร์
riff กีตาร์มันจะเขาเรียกเรียกลูกอะไรลูกเก่าๆหน่อยลูกแบบ
อ่า
แนวเขาเรียกเป็น
scale pentatonic เก่าๆอ่ะ
อ่าใช่จะเป็นใช้
โบราณหน่อย
<laughs> ใช้ scale pentatonic ใช้ blues scale อะไรเงี้ยเข้ามา
อ่ามันจะออกแบบเป็นเป็น
สร้างสร้าง riff กีตาร์
เหมือนเหมือนจะเป็นบลูครับแต่ว่ามันก็เป็น Metal แล้วก็ แนวดนตรีก็คือจริงๆแล้วเป็นแนวเราเรียกว่าเป็นแนว metalcore ที่แบบมันๆแล้วกันนะครับแล้วก็สมาชิกอย่างสมาชิกก็จะเป็นอย่างผมมดเดียครับร้องนำครับแล้วก็ โอ๊ต
โบ๊ท
โอ๊ตกีตาร์ครับ
ครับ
ยอดเบสครับผม
เอกครับ
ครับพี่เอกเล่นกลองครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ย้อนไกลนิดนึง จริงๆ Empty Glass Means Nothing เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่หลายปีแล้วครับ จริงๆแล้วสมาชิกดั้งเดิมตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับ ไม่มีใครเลยนะครับ สักคน
นักร้องก็ไม่อยู่อะฮะ
นักร้องคนแรกเลยเริ่มแรกเลยไม่ใช่ผมครับ สุดท้ายเขาก็ก็เลยกลายเป็นผมเข้าไปร้องนะครับแล้วก็สมาชิกอื่นก็จะเริ่มเริ่มมือเบสก็เริ่มติดงานออกไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นน้องยอดเข้ามานะครับน้องยอดเข้ามาเสร็จก็ก็เป็นทีมนี้อยู่กันนานเลยครับจนออกอัลบั้มอัลบั้มสามอัลบั้มครับเริ่มจาก อี พี สองพัน สองพันหก สองพันห้านะครับหลายปีละอัลบั้มแรกแล้วก็เป็น compilation กับ
สายออฟ สครีม
Side of Scream ครับกับอนาลีนมีอนาลีนมี Empty Glass ครับของ Scream Lab แล้วก็อัลบั้มเต็มอัลบั้มแรก อัลบั้ม All Now Together สองพัน เท่าไหร่วะพี่ยอด สองพันเก้าไหม
สองพันเก้าประมาณ
สองพันเก้า
ประมาณ
ได้มั้งครับแล้วก็ก็แยกย้ายกันไปสมาชิกในวงก็ออกไปทำวงใหม่กันอะไรกันด้วยความที่แบบเหมือนแบบ ยุคนั้นมันเป็นยุคที่ดนตรีมันเริ่ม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 เขาเรียกว่าไงเริ่ม เริ่มกระแสไม่ค่อยมีแล้วมันจะมียุคหนึ่งที่ดนตรี Metal น่ะบ้านเราเนี่ยโด่งดังมาก
ครับ
พอมันเริ่มจางปุ๊บหลายคนก็เริ่มออกไปทำงานเริ่มอายุอานามมันเริ่มเข้าสู่ไปทำงานกันแล้วด้วยก็เริ่มไปสร้างครอบครัวกันก็เลยออกกันไปเสร็จปุ๊บพวกเราก็ก็แยกย้ายกันครับ ระหว่างนั้นก็ ก็ยังเจอกันอยู่นะยังเออคุยกันอะไรกันเราไม่ได้ทะเลาะกันนะครับแล้วก็เจอกันอยู่แล้วก็ สุดท้ายก็เลยคิดว่า อยากกลับมาเล่น ก็เลยชวนกันมาครับอ่าประมาณนี้แหละครับ ก็เลยขอตอนนี้หนึ่งก็เลยกลายเป็นซิงเกิลนี้ขึ้นมา แต่ว่าต้องขอบคุณ สมเมครับ สมเมรามนูนนี่แหละครับ ที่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 บังคับให้เราต้องกลับมาเล่นกัน นี่แหละบังคับเลยครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของสมาชิก สี่ คนในเซตนี้ครับ แล้วก็เป็น line up นี้ แล้วก็เพลงใหม่เพลงนี้ด้วยครับ โอเคครับ ก็ก็เริ่มมาจาก Rock Alarm นี่แหละครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอ Rock Alarm เนี่ยก็ก็ก็ทำให้ สมเมกับพี่โอ๊คครับพี่โอ๊ค Big Ass นะครับ สนใจอยากจะที่อยากจะ ครับเหมือนกับติดใจดนตรีแบบนี้ครับ ก็เลยทำให้ อยากทำค่ายเพลงขึ้นมาค่ายหนึ่งเพื่อเพื่ออยากจะให้เพื่อนๆที่เคยเล่นงาน Rock Alarm เนี่ยครับมาออกอัลบั้มกันเพราะหลายๆวงจากใน Rock Alarm เป็นวงที่หายไปนานไม่ว่าจะเป็นลาทาลินฮาเลมเบลหรือว่าสมมติบอสฟอมเพนหรือจะเป็น จี ซิก พี ดี หรือใครก็แล้วแต่คือเป็นวงที่ที่สมเมย์เขาไปดึงมาหมดเลยครับเขาเหมือนกับเขาแบบคิดถึงยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บพี่โอก็เลยคิดว่างั้นเรามาทำค่ายเพลงเล็กๆกันดีกว่าทำเพลงทำเพื่อที่จะได้ปล่อยเพลงให้พวกนี้ครับก็เลยกลายเป็น กลายเป็น Empty Glass เป็นเลทาลินเป็นฮาเลมเบลมีบอลพอมเพนแล้วก็จะเป็นสมาชิกที่เล่น Rock Alarm ที่ผ่านมานี่แหละครับก็เลยเกิดขึ้นเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาคือ Now or Never ครับ ตอนนี้โปรเจกต์ Now or Never เนี่ยครับก็คือจะมีวงละเพลงคล้ายๆก็เป็นเหมือนกับว่าเป็น
Combination
compilation เป็นโปรเจกต์เปิดตัวอัลบั้มเปิดตัวค่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ย สมาชิกแต่ละวงไอ้แต่ละคนในในโปรเจกต์เนี่ยก็จะต้องมีเพลงทำกันต่อไปเรื่อยๆนะคืออย่างอย่างอย่างเราเนี่ย Empty Glass เนี่ยเรา เอาเรากลับมาแล้วสิบสองปีที่เราหายไปมาครับเราคิดว่าเรากลับมาเนี่ยเรา เราต้องโตขึ้นแล้วเราก็ต้องทำเพลงให้มันดีขึ้นแล้วก็ต้องมีอัลบั้มอีกหนึ่งอัลบั้ม แน่ๆแล้วเราต้องมีแน่ๆเราอยากทำครับ ตอนนั้น อ่าคือผมกับยอดเนี่ยครับผมกับยอดก็ยังอยู่กับ Empty Glass ก็เหลือกันสองคนตอนนั้นแล้วเราสองคนก็ยังเล่นดนตรีกันอยู่หมายความว่าเราก็มีงานประจำทำกันอยู่แต่ว่า เราก็ยังเล่นดนตรีกันอยู่ซึ่งเราก็ทำงานกลางคืนกันเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นนะครับเราก็เล่นดนตรีกลางคืนกัน แล้วก็ ก็ ก็ได้ไปเจอโอ๊ตเนี่ยแหละครับโอ๊ตมือกีตาร์ของเราคนปัจจุบันเนี่ยโอ๊ตก็ทำงานเล่นกลางคืนด้วยกันนะครับโอ๊ตตอนก่อนหน้านี้โอ๊ตเคยอยู่วงอื่นมาก่อนแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมครับเล่นเล่นกันไปเรื่อยๆเลยนะครับเจอกันไปเรื่อยๆแล้วก็ผมก็เริ่มไปทำวงอื่นละ เริ่มเล่นกลางคืนกับกับวงซิกกี้นายที่ปาร์กิ้งทอย แล้วก็มีวงดนตรีสลิปนำเนาะพี่เป็ดเนาะสลิปนำอ๋อพี่เอกโทษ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 โอ้เขาชื่อเอกนะครับโทษโทษไม่ใช่ชื่อเป็ดนะครับ ก็ทำสลิปนำครับ
ไปไปเจอพี่เอกที่ไหนครับ
ไปเจอพี่เอกที่สลิปนำครับเล่นสลิปนำด้วยแล้วก็ระหว่างนี้ผมก็ทำงานประจำด้วยทำงานอยู่วิทยุครับเป็นเป็น เป็นอ่าเป็นดูแลเรื่องเพลงในคลื่นวิทยุอยู่ครับแล้วก็มีอาชีพเสริมเป็นขายอาหารออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ เนี่ยสำหรับผมนะครับพี่ยอดครับ
ผมก็ ทำงานอยู่ใน หน่วยงานของมหาวิทยาลัยครับทำเกี่ยวกับ หนังสือเรียนอะไรพวกเนี้ย
วันนี้คุณครูเหรอครับเนี่ย
เอาเปล่าครับผมเป็นผลิตหนังสือของนักศึกษาเงี้ยอยู่หน้าเครื่องพิมพ์แต่ก็จะมีงานแทนบ้างเล่นดนตรีกลางคืน
แต่
ของผมก็ ก่อนหน้านี้ก็
โอ้โหเสียง
เป็นครู เป็นครูไปสอน แล้วก็
นักเรียน
พอหลังๆก็มามาเล่นดนตรีอาชีพอย่างเดียวครับก็ไปอยู่วงนู้นวงนี้แล้วก็ล่าสุดอยู่หกสิบเก้ากับพี่เดีย มาเล่นหกสิบเก้าแล้วก็ มีไป เล่นวงอื่นอีกก็คือเล่นอาชีพเป็นหลักอะครับ
พี่เอกอะครับ
อ๋อพี่เอกมือกลองครับ
เอ่อถามว่าอะไรนะ
โอ้ย
ก่อนหน้านั้น
ทำอะไร
ทำอะไรมาบ้างอ๋อ
ทำอาชีพอะไรมาก่อนจะอยู่ Empty Glass โอ้คุณนี่
ก่อนมาอยู่ Empty Glass เหรอครับ
ครับ
ก็สอนดนตรีครับ แล้วก็ ช่วยงานที่บ้านแล้วก็มีโอกาสได้มาเล่นสลิปนำ อ่าแต่ผมเล่น percussion ตัวข้างหน้าที่ใช้ไม้เบสบอล
คุณจมูกยาวอะครับ
อ่าคนจมูกยาว
อ่า
ที่ หล่อๆหน่อยอ่ะอ่า
ผมไม่เห็นหน้าคุณ
แล้วก็ <laughs> แล้วก็เลยมาเจอพี่เดีย ก็แค่เนี้ยครับ
แล้วแล้วเคย
ได้ยิน
เล่าหน่อยสิอยู่วงไว้เคยทำงานเบื้องหลังอะไรมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ได้ยินปะ เบื้องหลังเหรอครับ
เออ
อืม
ก็อัดกลองให้ศิลปิน คนนู้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
นั่นแหละครับ วงเก่าด้วยไหมต้องวงเก่าด้วยไหม
วงเก่าด้วยวงเก่าด้วย
เอาวงเก่าก็มนรักโบลาโบล่าครับ
อ่านี่นี่นี่
ประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
ครับพี่เอก
เพลงนี้ครับเป็นเพลงที่เราหายไป สิบสองปีนะพี่ยอดนะตั้งแต่อัลบั้ม On Now Together แอคทำไมมันไม่เห็นภาพเลย
เอาเหรอ
น่าเปิดน่าเปิดเพลงเลยแซงไปด้วยนะ
สิบสองปีครับก็คือคือสิ่งที่ยากที่สุดเลยครับก็คือเรา เราห่างหายจากการแต่งเพลงกันมานานมากครับสองคือเราเปลี่ยนสมาชิกครับ ซึ่งเพลงแนวนี้มันไม่ได้สำคัญแค่เสียงร้องหรือว่าอะไรมันสำคัญทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกีตาร์กีตาร์เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้เสียงร้องครับฉะนั้น เราก็ค่อนข้างที่จะ กดดันครับกดดันในการที่จะทำเพลงแต่ว่า โชคดีคือคือเราปล่อยให้สมาชิกทุกคนนะครับ ทำงานอย่างเต็มที่จริงๆหลักๆเพลงนี้ครับขึ้นมาจากจากมือกีตาร์จากจากโอ๊ตครับ
กีตาร์ก่อนขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์มาก่อน
ขึ้นลิฟต์มาแรกบันไดขึ้นไม่ได้ฮะคนเยอะฮะเลยขึ้นลิฟต์
อ่าแล้วต่อด้วยบันได เนี่ย
ลิฟต์กีตาร์ครับผมนะฮะ
เล่นกีตาร์เล่นกีตาร์
คือคือก่อนหน้าที่จะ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 ขึ้นเพลงนี้ขึ้นมาครับเราเราเล่นเล่น comeback กลับมาเนี่ยหนึ่งปีที่ผ่านมาคือเราเล่นคอนเสิร์ตกันเยอะค่อนข้างเยอะมากแล้วเราก็เล่นเพลงเก่ากันเราปล่อยให้ให้โอ๊ตเนี่ยได้เล่น ได้เล่น เล่นเพลงของ Empty Glass จนเข้าใจ Empty Glass นะครับแล้วโอ๊ตก็เลยขึ้นเพลงนี้ขึ้นมาซึ่ง วันแรกที่เรากลับมาเล่นกันคือวันนี้แหละครับสิบเก้าพฤษภาคมปีที่แล้ว
ใช่
ใช่
ล็อกอาราม
เราอารามสองพอดี
ว้า
จริงๆ นะ
เออใช่ใช่
Forget Me Not
หนึ่งปีพอดีก็เลยตอนช่วงแต่เพลงนี้ขึ้นมาได้ประมาณสัก
ใช่ใช่
ตั้งแต่ปลายปีแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เนื้อหาคือจริงๆ Empty Glass นะครับเป็นเพลงที่เป็นวงเล่นภาษาเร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 าทำงานเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพลงเราเป็นเนื้อภาษาอังกฤษแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นเพลงไทยแล้วล่ะเพราะว่าเราเริ่ม
ฟังไม่รู้เรื่องเลย <laughs>
รู้สึกว่าเราเริ่มฟังไม่รู้เรื่อง เราเริ่มเราอยากเราอยากไปสัมผัสตลาดตลาดที่แบบแตกต่างไปสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะเออทีนี้เนี่ยเพลงนี้ก็ขึ้นมาจากเนี่ยแหละครับปล่อยให้โอ๊ตเป็นคนขึ้นมา แล้วเราก็มามามารวมตัวกันในห้องซ้อมเนี่ยแหละครับเพื่อจะแต่งเพลงกันให้มันที่สุด อ่าเล่นกันให้มันที่สุดแล้วก็ร้องให้มันที่สุดแล้วก็ เนื้อหาของมันก็คือประมาณว่าเกี่ยวกับเรื่องของจริงๆอ่ะเนื้อหามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่เคยคนที่ถูกกดดันนะครับถูกรังแกถูกบูลลี่มาตลอดอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนกับ <coughs> อยากจะระบายออกมาเหมือนกับการที่เราเจอไมค์แล้วก็ตะโกนด่าใครก็ได้ที่เราที่มันเคยรังแกเรามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าคนที่มันเคยกดขี่ข่มเหงเรามาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็น Standing Untold ครับซึ่ง Empty Glass เนี่ยเพลงก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเพลงเนื้อหาเกี่ยวกับอย่างเงี้ยท้าตีท้าต่อยจะว่ากันไปเรื่อยเราวันไฟก็เป็น <coughs> เอาเพลงเอาภาคมวยเอาการพากย์มวยมาใส่ในเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นแล้วก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเมนเหรอ อ๋อกูพูดเลยดินะใช่ไหมอ๋อจมูกเสียว่ามึงเนี่ยฮะ
เมื่อเช้าลืมแปรงฟันไปเนี่ย
เออแปลว่าเสียแล้ว
อย่าเล่นดิอย่าเล่น
แล้วก็เพลงเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติสมมติจะเป็นเก็บเพลงเรื่องธรรมชาติอย่างเป็น Nature Strikes Back เพลงเก่าเราก็พูดถึงการที่แบบถูกธรรมชาติทวงคืนอะไรอย่างเงี้ยจะมีสองแบบเนื้อหาเพลงเราซึ่งเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ออกแนว แนวตอบเหมือนกับโวยวายครับอยากออกมาโวยวายอยากตะโกนให้มันที่สุดนะครับเหมือนเราโกรธใครมาทุกคนหนึ่งเราก็ตะโกนใส่ไปในเพลงเลยกลายเป็น Standing Untold ครับ ฝากแรกสิ่งแรกเลยคือจะฝากฝากเพลงใหม่ครับ Standing Untold ครับซิงเกิลใหม่จากพวกเรา Empty Glass Means Nothing ครับในโปรเจกต์อัลบั้ม Now or Never ของค่าย VOM Records ครับผม แล้วก็ฝาก VOM Records ด้วยฝากโปรเจกต์ Now or Never ด้วยว่าต่อๆไปจะมีใครบ้างซึ่งเราเราเป็นเบอร์ที่สามในอัลบั้มนี้แล้วก่อนหน้านี้มี
ใช่ใช่ มีไรทลีน
ฮาร์เลมเบล
อาเรนเบลแล้วก็เรา
แล้วก็เรานะครับแล้วก็ฝากศิลปินอื่นในค่าย VOM ด้วย VOM นี่ไม่ได้มีแค่ร็อกนะครับมี VOM ป๊อปด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณเดียร์ ตยทัศน์โกเอ็ม
แล้วก็คุณชาญ
คุณชาญปานเกิด
ใช่
มันอยู่ที่ใจ นะครับแล้วก็ศิลปินในโปรเจกต์ Now Never ต่อต่อไปด้วยแล้วก็พวกเราเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่แน่ๆผมตั้งใจแล้วว่าอยากมีอัลบั้มแหละแน่ๆแล้วอยากมีอัลบั้มก็เดี๋ยวฝากติดตามกันฝากส่งแรงมาด้วยส่งตังค์มาด้วยก็ได้ครับ
เอาอีกแล้ว
เอ็ม บี เอ็ม บี
เอ็ม วี ด้วยครับ เอ็ม วี เพิ่งปล่อยไปทาง YouTube นะครับ Channel VOM Records ครับเพลงชื่อว่า Standing Untold ครับฝากด้วยนะครับนะตอนนี้ก็ล่อไป สองแสน กว่า dislike แล้วครับผม สี่สี่หลักหมื่นตอนนี้หลักหมื่นอยากสัมผัสหลักแสนบ้างนะครับนะฝากด้วยแล้วก็ ช่องทางการติดต่อครับ
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
ใช่
ไม่ไม่ไม่ตามข้างล่างนี้ครับ
อ๋อนี่นี่ ช่องทางติดต่อครับก็คือ Facebook Fanpage Empty Glass Means Nothing ครับ Empty Glass means มี S Nothing ครับผมแล้วก็
ใช่
VOM เพจ VOM Records
ใช่
นะครับแล้วก็ แล้วก็ ไอ จี ไอ จี วงก็คือ Empty Glass Means Nothing เช่นกันครับเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพลงเราด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
Standing